นิทานเรื่อง เต่าโทบี้และผองเพื่อน ในท้องทะเลลึกที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายพันธุ์ มีเต่าทะเลตัวหนึ่งชื่อว่าโทบี้ โทบี้เป็นเต่าที่มีหัวใจกล้าหาญและจิตใจที่เป็นมิตร เขามีเปลือกสีเขียวมรกตที่แข็งแกร่ง แต่มีดวงตาที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความหวัง โทบี้อาศัยอยู่ในแนวปะการังที่งดงาม ที่ซึ่งปะการังสีสันสวยงามส่องประกายใต้น้ำ เขามีเพื่อนมากมายในท้องทะเล เช่น ปลานีโมแสนร่าเริง ชื่อว่าฟิน ปลาหมึกยักษ์ผู้ฉลาด ชื่อว่า อินกี้ และปลากระเบนขี้เล่น ชื่อว่าสกาย วันหนึ่งขณะที่โทบี้และเพื่อนๆกำลังเล่นเกมวิ่งไล่จับกันในแนวปะการัง พวกเขาได้ยินเรื่องราวจากปูเก่าแก่ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้ทะเลลึก ปูเก่าตัวนั้นเล่าว่ามีไข่มุกวิเศษที่ซ่อนอยู่ในท้องทะเล ซึ่งไข่มุกนั้นมีพลังในการรักษาและทำให้ความปรารถนาของผู้ที่พบมันเป็นจริง ไข่มุกวิเศษนั้นเป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้ในถ้ำที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ ปูเก่าเล่า แต่ถ้าเจ้ามีความกล้าหาญ ความสามัคคี และความมุ่งมั่น เจ้าก็อาจจะเป็นคนแรกที่ค้นพบมัน เมื่อโทบี้และเพื่อนๆได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางตามหาไข่มุกวิเศษ เพื่อที่จะใช้พลังของมันในการช่วยเหลือเพื่อนสัตว์น้ำในท้องทะเล เราจะทำอย่างไรถ้าเราหลงทาง ฟินถามอย่างกังวล ท้องทะเลกว้างใหญ่มาก และเรายังไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้มาก่อน เราไม่ต้องกลัว โทบี้ตอบด้วยเสียงที่มั่นคง เรามีเพื่อนๆที่จะช่วยกัน และถ้าเราทำงานเป็นทีม ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ หลังจากนั้น โทบี้ ฟิน อินดี้ และสกาย ก็เริ่มต้นการผจญภัย พวกเขาออกเดินทางจากแนวปะการังที่เป็นบ้านของพวกเขาเอง มุ่งหน้าไปยังท้องทะเลที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน การเดินทางเริ่มต้นอย่างสนุกสนาน พวกเขาว่ายน้ำไปตามกระแสน้ำ ปล่อยให้ลมทะเลเย็นชื่นใจพัดผ่านขณะที่พวกเขาสนุกสนานกัน แต่เมื่อพวกเขาเข้าสู่ส่วนลึกของท้องทะเล ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป น้ำทะเลเริ่มเย็นลง และแสงสว่างจากผิวน้ำก็เริ่มจางหายไป สัตว์ทะเลที่พวกเขาพบเจอเริ่มแปลกตาและน่ากลัวมากขึ้น ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงพื้นที่ที่ไม่มีใครเคยมา อินดี้กล่าวด้วยเสียงเคร่งเครียด เราต้องระวังตัวไว้ ขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไป พวกเขาเริ่มพบกับอุปสรรคต่างๆ ที่ทดสอบความสามารถของพวกเขา ครั้งแรก พวกเขาพบกับแถบหินแหลมคมที่ต้องผ่านไป อินกี้ใช้หนวดที่แข็งแรงของเขา เพื่อยกหินและช่วยให้เพื่อนๆผ่านไปได้ ขอบใจมากอินกี้ โทบี้กล่าวอย่างซาบซึ้ง ถ้าไม่มีเจ้า เราคงไม่สามารถผ่านไปได้ จากนั้นพวกเขาพบกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากที่เกือบจะพัดพาพวกเขาออกจากเส้นทาง โชคดีที่สกายเป็นนักว่ายน้ำที่มีความชำนาญ เขานำทางเพื่อนๆผ่านกระแสน้ำอันอันตรายและพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย เจ้าว่ายน้ำเก่งจริงๆสกาย ฟินชมด้วยความทึ่ง ขอบใจมากที่ช่วยพาพวกเราผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ การเดินทางที่ยากลำบากทำให้พวกเขาเหนื่อยล้า แต่โทบี้ไม่ยอมแพ้ เราเดินทางมาไกลเกินไปที่จะยอมแพ้ตอนนี้ เขากล่าวด้วยความมุ่งมั่น เราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพื่อเพื่อนๆของเรา หลังจากการเดินทางหลายวัน พวกเขามาถึงถ้ำลึกลับที่ปูเก่าได้เล่าถึง มันเป็นถ้ำที่มีปากทางเข้าที่ถูกปิดกั้นด้วยหินขนาดใหญ่ เราต้องหาทางเข้าไปในถ้ำนี้ โทบี้กล่าว ขณะที่พวกเขามองหาวิธีที่จะผ่านเข้าไปได้ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจพื้นที่รอบๆถ้ำ พวกเขาได้พบกับหมึกยักษ์ที่มีหนวดขนาดใหญ่ ชื่อว่าโอลิเวอร์ โอลิเวอร์มีนิสัยขี้กลัว และไม่ค่อยชอบการสื่อสารกับสัตว์อื่นๆ เพราะเขากลัวว่าความใหญ่โตของเขาจะทำให้สัตว์อื่นๆกลัว เจ้ามาทำอะไรกันที่นี่ โอลิเวอร์ถามอย่างระมัดระวัง พวกเรามาตามหาไข่มุกวิเศษที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ โทบี้ตอบด้วยความสุภาพ แต่เราต้องการความช่วยเหลือในการเปิดปากถ้ำที่ถูกปิดกั้น เจ้าอาจจะช่วยเราได้ไหม โอลิเวอร์รู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นและความสามัคคีของโทบี้และเพื่อนๆ เขาก็ตัดสินใจช่วยพวกเขา ข้าจะลองดู โอลิเวอร์กล่าว พร้อมกับหนวดที่ยืดออกไปจับหินขนาดใหญ่ โอลิเวอร์ใช้แรงทั้งหมดที่มีในการยกหินขนาดใหญ่ขึ้น ขณะที่เพื่อนๆของโทบี้ช่วยกันผลักหินออกไป ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเปิดปากถ้ำได้สำเร็จ เยี่ยมมาก ฟินตะโกนด้วยความดีใจ ขอบคุณเจ้ามากโอลิเวอร์ ข้าแค่ดีใจที่สามารถช่วยได้ โอลิเวอร์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องทางออกให้พวกเจ้า เมื่อเข้าไปในถ้ำ พวกเขาพบกับความมืดและความหนาวเย็น แสงจากปลายทางที่พวกเขามองเห็นสลัวๆ เป็นสิ่งเดียวที่นำทางพวกเขา โทบี้ ฟิน อินดี้ และสกาย เดินต่อไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขารู้สึกถึงพลังของไข่มุกที่อยู่ใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขามาถึงห้องใหญ่ที่มีแสงสว่างจากไข่มุกวิเศษ ไข่มุกวิเศษลอยอยู่กลางอากาศ มันเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ ที่ทำให้บรรยากาศในถ้ำเต็มไปด้วยความอบอุ่น เราทำได้แล้ว ฟินตะโกนด้วยความดีใจ ไข่มุกวิเศษอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ไข่มุก พวกเขาก็พบกับความท้าทายสุดท้าย มีสัตว์ทะเลเงาดำตัวใหญ่ปรากฏขึ้น มันเป็นฉลามตัวใหญ่ ชื่อบรูตัส ที่เฝ้าไข่มุกมานานหลายปี ไม่มีใครสามารถนำไข่มุกนี้ไปได้ บรูตัสคำราม มันเป็นของข้า ข้าเป็นผู้ที่เฝ้ามันอยู่ที่นี่ และข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าแตะต้องมัน โทบี้รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะบรูตัสได้ด้วยกำลัง เขาจึงใช้ปัญญาและความสามัคคีแทน เราไม่ได้มาต่อสู้กับเจ้าบรูตัส โทบี้กล่าวด้วยเสียงที่สงบ เราเพียงแค่ต้องการนำไข่มุกวิเศษนี้ไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆในท้องทะเล เราสัญญาว่าจะดูแลไข่มุกอย่างดีที่สุด และจะคืนมันให้กับเจ้าเมื่อเราช่วยเหลือเพื่อนของเราเสร็จสิ้นแล้ว เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อแย่งชิงสิ่งใด แต่เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือกัน บรูตัสมองโทบี้และเพื่อนๆ ด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความสงสัย เขาเป็นฉลามที่อยู่ตัวคนเดียวมานาน และไม่เคยเห็นความสามัคคีของสัตว์ทะเลอื่นๆ แบบนี้มาก่อน ข้าเฝ้าไข่มุกนี่มานานหลายปี ข้าไม่เคยเชื่อใจใครเลย บรูตัสกล่าวอย่างเย็นชา แต่ข้าเห็นความจริงใจในสายตาของเจ้า ข้าจะยอมให้เจ้าเอาไข่มุกไป แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะรักษาคำพูด โทบี้พยักหน้า ข้าสัญญาด้วยหัวใจของข้า ข้าจะดูแลไข่มุกวิเศษนี้อย่างดี และจะคืนมันให้เจ้า หลังจากที่เราช่วยเพื่อนๆของเราเสร็จสิ้น บรูตัสหันหลังกลับและค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากทางให้โทบี้และเพื่อนๆ เข้าไปเอาไข่มุกวิเศษได้อย่างปลอดภัย โทบี้ว่ายน้ำเข้าไปใกล้ไข่มุกวิเศษ และใช้ความระมัดระวังในการจับมัน มันเป็นไข่มุกที่สวยงามและเปล่งประกายสว่างไสว เขารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ไข่มุกนี้ เราทำได้แล้ว ฟินร้องด้วยความดีใจ พวกเขารีบออกจากถ้ำและบรูตัสก็ติดตามพวกเขามาเพื่อดูว่าโทบี้และเพื่อนๆจะทำตามสัญญาหรือไม่ เมื่อพวกเขากลับมาถึงแนวปะการัง เพื่อนสัตว์น้ำที่เคยเจ็บป่วยหรือประสบปัญหาต่างๆ ก็มารวมตัวกันเพื่อรอความช่วยเหลือ โทบี้ใช้พลังของไข่มุกวิเศษในการรักษาและช่วยเหลือสัตว์ทะเลทุกตัว ความเจ็บป่วยของพวกเขาหายไป และปัญหาที่พวกเขาเผชิญก็คลี่คลาย ทุกคนในท้องทะเลต่างก็ยินดีและขอบคุณโทบี้และเพื่อนๆสำหรับความกล้าหาญและความเมตตาของพวกเขา เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ โทบี้เดินทางกลับไปหาบรูตัสตามสัญญา ข้านำไข่มุกวิเศษนี้กลับมาให้เจ้าแล้ว โทบี้กล่าวด้วยความเคารพ ข้ารักษาสัญญาและข้าหวังว่าเจ้าจะเห็นว่าเราสามารถใช้พลังของมันเพื่อทำความดี บรูตัสมองโทบี้ด้วยความทึ่ง เขาไม่เคยคิดว่าสัตว์ทะเลตัวเล็กๆเหล่านี้จะมีความจริงใจและความสามัคคีเช่นนี้ ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นเต่าที่มีเกียรติและเชื่อถือได้ บรูตัสกล่าว ข้าไม่ต้องการเฝ้าไข่มุกนี้อีกต่อไป ข้าอยากให้เจ้ารับหน้าที่นี้แทนข้า และใช้มันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนสัตว์น้ำต่อไป โทบี้ตกใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจจากบรูตัส ข้าจะรับหน้าที่นี้ด้วยความรับผิดชอบ ข้าจะใช้ไข่มุกวิเศษนี้เพื่อทำความดีในท้องทะเล และจะรักษาคำสัญญาที่ข้าได้ให้ไว้ หลังจากนั้นโทบี้และเพื่อนๆ ก็กลับมาใช้ชีวิตในแนวปะการังอย่างมีความสุข พวกเขาใช้พลังของไข่มุกวิเศษในการช่วยเหลือและดูแลเพื่อนสัตว์น้ำตลอดไป และบรูตัสก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีของพวกเขา และเริ่มเรียนรู้ที่จะไว้ใจและทำงานร่วมกับสัตว์อื่นๆ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความสามัคคีและความจริงใจ สามารถนำความเปลี่ยนแปลง และนำพามิตรภาพที่แท้จริง เข้ามาในชีวิตได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด การทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือกัน สามารถทำให้เราเอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่างนะคะ